ครับผม อี สามสิบเก้า ปีสองพันหนึ่งนะครับ สีเดิม body เดิมทั้งคันนะครับคันนี้มี แอล พี จี นะครับถังโดนัท หัวฉีดมานะครับผมประหยัดมากนะครับ โดยรวมคันนี้ใช้แก๊สเป็นหลักนะครับผมเครื่องเงียบๆนะครับ พัดลมแอร์เปลี่ยนมาใหม่นะครับแรงๆนะครับที่ได้ยินเสียงคือพัดลมแอร์นะครับ พอดีโมมานะครับ speed ตลอดเวลา แรงตลอดแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับตู้แอร์เปลี่ยนใหม่นะครับผม ภายในดำนะเบาะหนังเดิมนะครับ
ความรักของเรานี่แหละ
สะอาดนะครับจอ Android
ถึง ทำไมถึงแล้วเราตกหลุมรัก
แอร์หนาวๆเลยเบาะหน้ามีขาดเล็กน้อย
เห็นปุ๊บยิ้มตามไปเลยอ่ะ
สีโดยรวมรอบคัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ประหยัดมากแก๊สพุ่งๆนะครับผม สีใสฮะ เงียบๆเงียบๆเงียบๆช่วงล่างดีครับ ใครสนใจสกิดได้นะครับขอเปิดราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมส่งทั่วประเทศไทยครับขอบคุณมากครับ